ฟัง 10 เมตร 20 เมตรไปแล้วครับผมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ระยะประมาณ 100 เมตร อันนี้ 100 เมตรนะครับผมครับผมใช้ดาวเทียมจับนี่100 เมตร ฝั่งนู้นเห็นไหมครับเนี่ยฝั่งนู้นเขาตรงนั้นต้นไม้ต้นนั้นนะครับผมครับเนี่ยต้นกระเดาเนี่ยอันนั้นอีก 150 เมตรอยู่ตรงนั้นครับผมเราก็ใช้ GPS จับ ตอนนี้เราอยู่ 100 เมตร 100 เมตรเนี่ยก็ถือว่า ไกลมากนะครับไม่ใกล้นะครับถือว่าไกลมากเพราะว่ามือ mix เราจะอยู่ประมาณสัก 60-70 เมตรก็ว่าได้ครับมือ mix เราอยากขยับไปอีก แต่เนี้ยเราฟังอยู่ 100 เมตรที่ผมฟังดูเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากว่าด้าน mid low ครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมครับเสียงแหลมเนี่ยบอกเลยว่าทำงานได้ดีมากครับผมครับใบบนเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับตรงเนี้ยถึงแม้องศาเขาจะไม่กว้างเท่าไหร่ แต่การยิงของเขาเนี่ยดีมากครับผมครับใบล่างเห็นไหมครับใบล่างเขาเก็บข้างหน้าไปครับคิดดูว่าปิดแหลม2ใบล่างเนี่ยยังไม่มีความรู้สึกว่าเสียงแหลมมันหายไปเพราะว่าเนี่ยสองใบบนที่เราจุดยืนอยู่จุดเนี้ย มันทำงานครับเพราะว่า100 เมตรขึ้นไปเนี่ยผมให้ใบบนทำงานทั้งหมดระยะเสียงตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าแน่นอนมากแล้วก็การเนี่ยของการเดินเนี่ยก็ถือว่าตอบสนองความถี่ดีมาก
ละอายจนงง มือเจ้าโทรมาเว้า ว่าจบกันน้อเฮา ฟังคำเว้าเจ้าง่ายๆลานางเอ้ยอายแปรลมแปรตายกินสุราอาบน้ำเหล้าผู้ใดเว้าบ่ได้ยิน
อันนี้คือเสียงที่เราเปิดแบบแฟดๆจาก mix เลยนะครับโดยทำอะไรครับคือจาก mix เข้า cross โดยตรงเลยครับแต่ mix เราเนี่ยยังไม่ได้ทำ EQ อะไรก็คือเสียงจะสดเลยนะครับไม่ได้มีการ boost แหลมลด mid low ไม่ได้ทำอะไรครับผมคือแฟดไปก่อนครับฟังเสียงที่แท้จริงของระบบไปก่อนว่ามันเป็นยังไงมีความสมดุลไหมครับผมครับป่ะจะพาเดินฟังครับตอนนี้100 เมตรผมจะพาข้ามฝั่งไปครับผมครับฟังไปด้วยกันครับว่าการเดินเนี่ยจะมีปัญหาต่อเสียงไหมครับ
ความว่างฟังขาดสิ้นเหลือแต่กลิ่นความเจ็บความหนาวเหน็บในหัวใจเป็นเพิงไฟ บ่พอช่วย สาวคนสวยเจ้าลืมอายน้องหักพี่อีหลีได้ ยังจำได้เว้ากับพี่ ลานางเอ้ยสัญญาไว้ว่าเดือนสี่ที่หาเงินมาแต่งน้องของคำพร้อมสอยใส่คอ ละสิ่งบ่ฝันอายก็พอเวลาเปลี่ยนใจคนตามมีคนสามเข้ามาแทนเอิ้นว่าแฟนนอแทนอาย เบิดความหมาย แล้วบ่ชายคนนี้สิโทษว่าบุญบ่มี ดอกเด้ออายบ่โทษเพิ่น ลานางเอ้ยเจ้า
ก็ไกลพอสมควรครับ150 เมตรครับผมก็พยายาม เดินฟังวิเคราะห์ดูครับผมทำไมมีการ linear กันนี้นิดนึงล่ะคือเราออกแบบตู้ตามทฤษฎีทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการตัดความถี่ก็ตามทฤษฎีทุกอย่าง ดอกทุกดอกตัดตามความถี่ที่เราคำนวณมาทุกอย่าง มันก็เลยมีการเดินเสถียรไปมาได้ดีครับผมครับแม้กระทั่งการจูนระบบเนี่ย FIR ทั้งหลายชั้นไม่ว่าเป็นเสียงแหลมครับเราก็ใส่ FIR เพื่อต้องการความ linear ของเสียงซ้ายขวาดีที่สุดครับผมครับ FIR รวมแต่ละใบก็ยังมี FIR รวมแล้วปุ๊บ FIR ทั้งพวงเราก็ยังมีเพราะว่าเราต้องการความเสถียรของเสียงมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับผมครับถามว่า FIR เนี่ยใส่กับไม่ใส่เดียวกันครับถ้าทฤษฎีถูกต้องใส่ผ่านครับถ้าทฤษฎีไม่ถูกต้องเนี่ย ใส่ก็ไม่ผ่านครับ คือไม่ใช่ง่าย FIR มันเป็นดาบสองคมครับถ้าเรา ทำเริ่มต้นมาไม่ดีเนี่ยคือเอาง่ายๆไปดันในระบบ FIR ให้เสียงมันได้ มันก็ไปได้ยาก เพราะว่า headroom ของดอกมันบดไปครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย FIR เงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหลืออย่าง headroom พวก mid low mid high เนี่ยมันเหลือเยอะครับเราก็แค่กด FR ลงครับเพื่อได้เสียงที่เสถียรแล้วก็การเดินซ้ายเดินขวาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับเนี่ยคุณสมบัติของ FR ที่เราช่วยทางเราครับผมก็รอไปหน้างานจริงครับ เพราะหน้างานจริงเนี่ยเรามารู้ว่าเขาจะชอบโทนประมาณไหนครับตอนเนี้ยผมทำโทนแบบรวมๆไปก่อนครับผมไปถึงหน้างานจริงวันที่ 27 เราก็ทำการจูนโทนแล้วเกลี่ยเสียงทั้งหมดครับผมครับการตั้งไมค์ต่อไปเนี่ยจะไม่มีการทำ delay นะครับผมครับ delay แค่เบสไปหากลางเท่านั้น แต่ delay เสียงกลางเนี่ยจะไม่มีแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการ linear ของโทนครับผมครับใช้ไมค์6-7 ตัวในการทำเนี่ยครับผมครับผมใช้ไมค์ตั้งด้วยไมค์ลงที่นั่งด้วยครับเพื่อให้โทนแต่ละโทนเนี่ยมันเท่ากันแล้วก็เสียงเท่ากันครับแล้วก็ข้อเสียของการ linear โทนซ้ายขวาเท่ากันเนี่ย ตรงกลางมันก็จะเสียงหายไปเหมือนกัน เพราะว่าเอาง่ายๆจากดูตรงเนี้ยเราไมค์ตัวเดียวตรงเนี้ยเสียงก็พุ่งมาตรงนี้ทั้งหมด ทีนี้ เราตั้งไมค์ซ้ายไมค์ขวาอีกครับแล้วผมก็ต้องเอาเสียงไปซ้ายไปขวาอีกเพื่อให้ความถี่มัน linear กันนั่นเองครับผมจุดประสงค์ของการตั้งไมค์ในตัวคืออยู่ประมาณนี้ครับผมครับ